กระเป๋านี่หนาตุบเลย ไม่ใช่เงินนะ มันเป็นลอตเตอรี่ <laughs> เห็นกระเป๋าแบบหนาๆแบบนี้นะไม่ใช่เงินนะมันคือลอตเตอรี่นี่ปึกเลย สาธุให้เลขออกสี่สี่เก้านะอยากถูกหวยเด้ ใบนี้สิบสองล้านนะสองอันนี้สิบสองล้าน อันนี้ก็สิบสองล้าน อันนี้อีกสิบสองล้านพี่หมอมันสวัสดีค่ะ ไหนใบละหกล้านอีกสามสี่ใบอู้ ชีวิตฉันนี่ชิลมากเลยนะคะ อยู่ในมือนี่หลายล้านนะไม่ใช่ขี้ๆนะเนี่ย ฉันไม่ใช่คนจนนะฉันเป็นคนในเมือง <laughs> ตั้งแต่ได้บ้านเลขที่มาฉันรู้สึกว่าฉันรวยเลยเห็นไหม พี่บีมาอยู่ด้วยไหม ตั้งแต่ได้บ้านเลขที่ใหม่มาเนี่ยฉันรู้สึกเป็นเป็นเศรษฐีเลยนะ เนี่ย ฉันรู้สึกว่าฉันเป็นเศรษฐีเลยนะเธอใครอยากมาอยู่ด้วยบ้างไงดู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  <laughs> มันจะถูกทุกใบเป็นไปได้ไหม แค่ฉันมีบ้านใหม่นะฉันก็รู้สึกว่าฉันรวยแล้วนะอยู่เย็นเป็นสุขอยู่เย็นเป็นสุขค่ะลอตเตอรี่ไปพันเอ็ด <laughs> มีบ้านเลขที่สองอัน เมื่อก่อนป้าเป็นคนสระแก้วหรือเปล่าคะพี่ภาพมีแต่คนในเมืองเนาะใช่แล้วค่ะเราเป็นคนในเมืองเราก็ต้องอวยกันสิปะโท <laughs> ไว้ไว้คนอะไรมีมีทะเบียนบ้านสองอันไว้ไว้ นี่น่าอิจฉามากเลย ทะเบียนบ้านนะไม่ใช่ทะเบียนเถียงนานะ <laughs> หาเรื่องอีกแล้วกู <laughs> หาเรื่องอีกแล้ว <laughs> ทะเบียนบ้านคือบ้านเนี่ยไม่ใช่ทะเบียนเถียงนานะเถียงนามีทะเบียนหรือเปล่าเถียงนามีทะเบียนไหม <laughs> ชอบเที่ยวย้ายบ่อย <laughs> อยากย้ายไปอยู่อุดรบ้างอะ <laughs> อยากถูกหวยจังเลยนะพี่สมบัตินะ ไว้ไว้ไว้คนอะไรมีทะเบียนบ้านสองเล่มไว้ไว้ไว้ <laughs> ทะเบียนเถียงนารับขึ้นทะเบียนไหมคะ <laughs> เถียงนามีขึ้นทะเบียนไหมคะเออไว้ไว้ไว้คนอะไรมีทะเบียนบ้านสองเล่มไว้ไว้ไว้ เถียงนามีขึ้นทะเบียนไหม ฮะ อยากย้ายไปอยู่อุดรอ่ะประหยัด บ้านเลขที่สี่สี่เก้ายังไม่ได้ย้ายเข้าไปอยู่นะ ยังอยู่มุกดาหารนะคะอย่าคิดว่าจะไล่ฉันออกจากที่นี่นะคะ <laughs> อย่าคิดจะไล่ฉันออกจากป่าสงวนนะฉันไม่ไปฉันเป็นคนมุกดาหารอยู่ ฮะขอให้ถูกกับแม่สาเนาะพี่สมบัติเนาะพี่วิกกี้สวัสดีค่ะ อย่านะอย่านะอย่าคิดว่าฉันมีบ้านที่สกลแล้วจะไล่ฉันออกจากป่าสงวนนะฉันไม่ไปหรอกบอกให้ฉันยังไม่ย้ายออก <laughs> พวกเองฝันไปเถอะ พี่หนูริมหวัดดีหมดสิทธิ์ครอบครองป่าสงวนวายกูยังไม่ย้ายหวายวายวาย <laughs> โอ้อยากไปอยู่สารคามได้ได้พี่กรณ์ ถ้าพี่ภาพภาพไม่ยอมรับข้านะข้าก็จะไปอยู่สารคามกับท่าน <laughs> ไปอยู่อุดรว่าแต่ไปหาใครล่ะ ข่าวอุดรเห็นแต่เขาจับยา